ดูเรื่องของการเดินทางไปโรงเรียนครับเปิดเทอมกันไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ถามซะหน่อยว่าคุณผู้ชมคุณเปิ้ลนะเคยไปเรียนเดินทางไปเรียนเนี่ยไปแบบไหนบ้างมอเตอร์ไซค์ไหม
เออก็รถยนต์มอเตอร์ไซค์ปกุติ
หรือว่าค ณพ่อคุณแม่ไปส่งบางคนอาจจะนั่ง
ค่ะ
BTS ไปแล้วก็เดินเข้าโรงเรียนไปมาดูที่สุรินทร์ครับสุรินทร์ขึ้นชื่อเรื่องอะไรอะ
อา ช้าง
ช้างช้างช้างครับนี่ครับ
<chuckles> เอ้ย
น้อง
ไปกัน3คนเลยเหรอ
ขี่ช้างเข้าโรงเรียนครับ
<laughs> น่ารักมาก
มีผู้ใช้ Facebook ที่แชร์ภาพนี่แหละครับแล้วก็แคปชั่นว่าสุดยอดของการส่งนักเรียนมาโรงเรียนแบบใหม่แล้วก็วงเล็บเมืองสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับ
ดู น้องช้างสวัสดีคุณครูด้วยอะ
ใช่แล้วครับโอ้โหเป็นช้างที่มีสัมมาคารวะมากเลยนะฮะผู้สื่อข่าวลงไปพื้นที่โรงเรียนบ้านยะวึกผจงราชวิทยาคารครับเทศบาลตำบลยะวึกอำเภอชุมพรบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับไปเจอกับนายสุรชัยคนนี้เป็นควานช้างเจ้าของช้างตัวนี้นั่นแหละครับเป็นช้างสีดอชื่อว่าขุนเงิน
ตะเกีย <chuckles> <chuckles> อืม
อายุ9ปีแล้วครับกำลังพาเด็กนักเรียนมาส่งที่โรงเรียนแบบนี้
โอ้ โถพี่ขุนเงินโหดูแล้วอารมณ์ดี
อ๋อ โอ้โห ซ้อน 3ด้วยนะฮะ
อารมณ์ดีเพราะว่าอะไรดูจากหู
<laughs> ครับ
ดูจากใบหูถ้าเกิดว่าเขามีการสะบัดหูตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ใช่อ่า
แต่ว่า พี่ควานช้างก็ต้องคอยกำกับช้างอยู่นะ
ใช่ค่ะเนี่ยแหละก็เดินเข้ามานะเพราะว่าส่งหน้าโรงเรียนไม่ได้มันไกลกลัวหลานเดินไกลนี่มาถึงยกขาด้วย
โอ้โหยืนโชว์ด้วยนะ
<laughs> นี่ต้องวัดอุณหภูมิช้างไหมคะเนี่ย
เนี่ย <laughs> เนาะ ไม่ใส่แมสด้วยนะ
<laughs> เออ
ควาญช้างเนี่ยบอกว่าเป็นเจ้าของช้างสีดอขุนเงินช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเช้าตนก็พาช้างขุนเงินออกมาเดินออกกำลังกายแล้วก็เห็นว่ามีลูกๆหลานๆเนี่ยกำลังจะเดินทางไปโรงเรียนก็เลยบอกกับหลานว่านั่งช้างไปโรงเรียนด้วยกันก็ได้นะเดี๋ยววันนี้น้าไปส่งเอง
<laughs> อืม
ชวนหลานทั้ง3คนเนี่ยขึ้นมานั่งบนหลังช้างครับแล้วก็พาเดินไปตามท้องถนนส่งไปถึงหน้าโรงเรียนซึ่ง ควานช้างเนี่ยบอกว่าช้างสีดอนเป็นช้างอารมณ์ดีเหมือนกับที่คุณเปิ้ลบอกเลยนะฮะชอบเล่นกับเด็กๆของโปรดของช้างขุนเงินก็คือนมถั่วเหลืองครับ
อ่า เออโอ้โหชอบกินนมด้วย
แล้ว ชอบกินนมถั่วเหลืองนะฮะแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าป้อนน้ำหรือว่านมถั่วเหลืองนะฮะ
โถ <chuckles> คือควานช้างเขาก็ยังบอกอีกนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยไม่ได้พาหลานๆมานั่งเล่นบนหลังช้างบ่อยนักหรอกแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะที่พาหลานๆขึ้นหลังช้างน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ดูสิ
เชื่องมากนะคะคือบ้านเนี่ยอยู่ห่างจากโรงเรียนไม่ถึง1กิโล 800เมตรแต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้หลานเดินอ่ะก็เลยอ่ะพานั่งช้างมาดีกว่านะคะตัวเองมีช้างที่ดูแลอยู่1เชือกปกติแล้วช้างสีดอตัวนี้จะไปรับงานเป็นงานมงคลนะคะเช่นงานแต่งงานบวชอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะต้องใช้ช้างมาเพื่อความเป็นสิริมงคลก็คือจะเชื่องเลยอะค่ะก็ครั้งนี้ไม่มีงานนะคะโควิดน้องช้างว่างงานค่ะ
ครับ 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 มาส่งนักเรียนมาโรงเรียนดีกว่า
มาส่งนักเรียนมาโรงเรียนดีกว่าก็ไม่รู้ว่าต่อไปนี้จะมีใครจ้างน้องมาโรงเรียนอีกหรือเปล่านะคะน่ารักมากเลยไปฟังเสียงของคุณสุรชัยกันหน่อยค่ะ
<laughs>
ก็มาเป็นบางวันนะครับ แล้วแต่ที่เราสะดวกนะครับผม ครับ
อืม แต่ก็มาบ่อยครั้งอย่างเงี้ย
มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับ
ปกติเด็กๆกับช้างนี่เขาสนิทกัน
สนิทกันครับ เพราะว่าเขาไปช่วยงานตลอดครับ ช่วยงานคือไปหาหญ้าหาอาหารให้กับคุณเงินตลอดครับ แล้วก็ช่วงโควิดปิดเทอมนะครับ ก็ไปอยู่ที่นู่น นอนที่นู่นนะครับ กินที่นู่น
ที่นู่นคือ
คือที่บ้านผมครับ
ที่บ้านเนาะ
ครับ
ก็เป็นควานช้างนะครับคุณสุรชัยซึ่งก็บอกว่าเขามีเป็น channel YouTube ด้วยใครอยากติดตามสีดอขุนเงินเนี่ยติดตามได้ใน
ค่ะ อืม
YouTube สีดอขุนเงินนะครับก็น่าจะมีโชว์ต่างๆรวมไปถึงอัปเดตการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตแต่ละวันของทั้งควานช้างแล้วก็ช้างสีดอขุนเงินด้วยนะฮะ
คือต้องบอกว่าเรื่องการขี่ช้างมาโรงเรียนเนี่ยเพื่อนที่เป็นต่างชาติก็ชอบถามมากเลยว่าบ้านยูอ่ะประเทศไทยอ่ะปกติแล้วเขานั่งช้างไปทำงานกันหรือเปล่า
ยังขี่ช้างไปทำงานด้วย
หรือนั่งช้างไปโรงเรียนกันหรือเปล่าคือภาพจำของเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะคะคือถ้ามาเห็นข่าวนี้เขาก็คงคิดว่าบ้านเรานั่งช้างไปโรงเรียนกันจริงๆแล้วนะคะ
นั่นสิฮะ
ช่วง